คือไปตั้งแต่ตอนอายุ 14 ฝึกจนถึงประมาณอายุ 18 ในเวลานั้นก็จะมีเรียนนะมีตารางเรียนก็แบบมีเรียนภาษาเกาหลี มีเรียนเต้นพื้นฐาน มีร้องเพลง ใช้ชีวิตอย่างเงี้ยครับเหมือนเดิมทุกวันเลยครับผมเริ่ม 10 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มเสร็จก็กลับบ้านนอน มันซ้ำๆซากๆกัน ก็ท้อนะครับผม แต่ว่ามากกว่าท้อคือไม่เข้าใจว่าตัวเองทำอะไรอยู่ เราทำอันนี้ไปเพื่อใครทำไปทำไม อนาคตก็ไม่แน่นอน บ้านก็ห่าง แล้วก็แบบเพื่อนๆผมตอนนั้นที่ยังติดต่ออยู่ สอบเพื่อที่จะจบม.6 กันแล้วอะไรเงี้ยเริ่มที่พยายามจะเตรียมเข้ามหาลัย เออเนี่ยเพื่อนผมอายุเท่ากัน เขาก็มีชีวิตอิสระของเขาอยู่ทำไมต้องทำอันนี้อยู่ ผมก็เริ่มไม่เข้าใจตัวเองครับผม คือผมก็รู้ว่าครอบครัวกับคุณแม่ผมเนี่ยหวังในตัวผมอยู่ ถึงแม้คุณแม่เขาจะบอกผมตลอดเวลาครับว่าเออเนี่ยถ้าเหนื่อยกลับมาก็ได้ไม่เป็นไร ถ้าเกิดทำไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรยังเด็กอยู่กลับมาเรายังมีอะไรแบบเรายังเริ่มต้นใหม่ได้ มันไม่สายไป ที่ภูมิใจหลังจากเดบิวต์คือเป็นฝันที่ผมตั้งแต่ก่อนไปเกาหลีครับผมคืออยากเปลี่ยนสภาพแวดล้อมให้ครอบครัวได้อยู่ดีขึ้น เปลี่ยนบ้านใหม่ให้คุณแม่ได้อยู่ดีๆ จากที่หลังคาเป็นสังกะสี ที่ฝนตกทีไรก็จะรั่วตลอดก็เปลี่ยนแบบเป็นแบบไปบ้านดีๆอะครับผม เป็นลูกคนแรกในบ้านเลยที่แบบเราเอาเงินให้คุณแม่ได้ เราหาเงินให้คุณแม่ได้ เราเป็นเสาหลักของบ้านอย่างที่เราอยากจะเป็นจริง ๆ ถึงแม้มันจะเหนื่อยหน่อยก็เต็มที่ครับผมก็คือไปต่อเรื่อยๆ